สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel ครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เรามาติดตามรับชมในส่วนของประโยชน์และสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรจากดอกแคแดงกันนะครับ ดอกแคแดงเป็นพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านที่ใช้รับประทานกับน้ำพริก ลาบ และสามารถนำมาประกอบเมนูอาหารได้หลากหลาย เช่น แกงส้ม ผักนึ่ง ผักลวก ใช้ผัดน้ำมันหอย หรือที่สำคัญยังเป็นยาสมุนไพรใช้ในครัวเรือนได้ดี โดยมีสรรพคุณดังนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ประโยชน์จากดอกแคแดงและใบแคแดงนะครับ เราใช้รับประทานแก้เป็นไข้เปลี่ยนอากาศ หรือไข้เปลี่ยนฤดู หรือที่เราชาวบ้านเรียกว่าไข้หัวลมนั่นเองนะครับ ในส่วนของชาวอินเดียใช้สูตรน้ำที่คั้นได้จากดอกแคแดงหรือใบแคแดงเข้าจมูก เพื่อรักษาโรคริดสีดวงในโพรงจมูก และทำให้มีน้ำมูกไหลออกมานะครับ นอกจากนี้ดอกแคแดงหรือใบแคแดงยังช่วยแก้อาการปวดศีรษะ หรืออาการหนักศีรษะ ลดความร้อน และแก้ไข้ได้ดีมากนะครับคุณผู้ชม นอกจากนี้ประโยชน์จากดอกแคแดงหรือใบแคแดง เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ประกอบเมนูอาหารได้มากมายหลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ เช่น แกงส้ม แกงคั่ว เป็นผักลวกผักนึ่งได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนการทำยาสมุนไพรเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นยาสมุนไพรชาวบ้านนะครับ ให้เราใช้ดอกที่โตเต็มที่ ล้างด้วยน้ำให้สะอาด ต้มกับหมูบะช่อ 1 ชาม ทำให้สุก แล้วรับประทานครั้งละ 1 ถึงช้อนแกง ก็จะได้ผลโดยดื่มติดต่อกันเป็นเวลาประมาณ 4-5 วันนะครับ อันหนึ่งสำหรับการนำในส่วนของดอกแคแดงหรือใบแคแดงมาทำเป็นยาขนานอื่นๆ เราสามารถที่จะใช้ดอกแคแดง หรือใบแคแดงหรือยอดแคแดง มาประกอบปรุงเมนูอาหาร รับประทานเป็นยาสมุนไพรชาวบ้านได้ในตัวเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ นี่คือสรรพคุณและประโยชน์จากดอกแคแดง ใบแคแดง หรือยอดอ่อนแคแดงนะครับ เชื่อแน่ว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากทางรักคุณสมุนไพร Channel นะครับ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้คุณผู้ชมจงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร ใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ